คณิตคิดสิจ๊ะ
กับครูโปโป้
มาแล้วค่ะ ช่วงเวลาของคณิตคิดสิจ๊ะกับคุณครูโปโป้สวัสดีค่ะครู
สวัสดีครับ สวัสดีพี่นิตาด้วยนะครับ สวัสดีน้องๆทางบ้านรวมถึงผู้ปกครองทุกท่านด้วยครับ
ช่วงนี้อากาศแปรปรวนมากๆเลยค่ะครู
ท้องไส้ปั่นป่วนด้วย
ไม่ค่ะเสียงหายบ้างค่ะบางทีก็แบบว่า
พี่นิตาไก่เสียงหาย
มีน้ำมูก <laughs> อันนี้ครูเป็นอะไรคะ เป็นจ๋อ
ฮะ
<laughs>
เอาก็พี่นิตาบอกว่าเสียงหายไงก็เลยว่าพี่นิตาขายเสียงหรือเปล่า
จริงๆก็ขายเสียงมาตลอดชีวิตค่ะครูแต่ว่าเหมือนช่วงนี้อากาศมันแปรปรวนไม่รู้ยังไงมันเหมือนมาตามนัดเลยค่ะพอช่วงเย็นๆปุ๊บนะคะน้ำหูน้ำตาน้ำมูกก็มาภูมิแพ้ก็ขึ้นค่ะครู
โอ้อันนี้น้ำหูน้ำตามานะครับ แต่ว่าถ้า 5 โมงเย็นนะครับ ฟันนี่มังกี้มาแน่นอน <laughs> นะครับผม
ถูกต้องค่ะ <laughs> วันนี้ครูมีอะไรมาสอนคะ
โอเคครับ ก็หลังจากที่เราเรียนในเรื่องของมาตราการวัดแบบเมตริกนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวการวัดระยะนะครับ การวัดการชั่ง แล้วก็การวัดความจุพี่นิตาสงสัยไหมครับ ระหว่างชั่งกับจุเนี่ยต่างกันยังไง
ชั่งหมายความว่าไปยืนบนเครื่องชั่ง จุหมายถึงวัตถุที่สามารถบรรจุอะไรได้ไหมคะ
แปลง่ายๆครับ ชั่งก็คือหมายความว่าเป็นน้ำหนัก
ค่ะ
นะครับ น้ำหนักว่าของสิ่งนี้หนักเท่าไหร่ ของสิ่งนี้หนักเท่าไหร่ อย่างเช่น พี่นิตาน้ำหนักจุดๆๆ
ค่ะ
<laughs> นะครับ อันนี้ก็คือการชั่งนะครับ ในขณะที่ความจุเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นปริมาตร
อ๋อ
นะครับมันจะไม่ได้วัดที่ความหนัก มันจะวัดเป็นปริมาตร อย่างเช่น น้ำ1ลิตรนะครับ อันนี้มีปริมาตรก็คือมีปริมาตร1ลิตร แต่ส่วนความหนักเนี่ยก็เดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีนึงว่ามีความหนักเป็นเท่าไหร่ อันนั้นก็จะเป็นเรื่องของการชั่งนะครับผม
ค่ะ
ส่วนในเรื่องของระยะเนี่ยระยะทางนะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะรู้จักเรื่องของระยะทางก็คือใกล้ไกลนะครับ เราก็ใช้วิธีการวัดระยะแบบเมตริกนะครับ แต่ว่าเราก็เอาในเรื่องของการวัดระยะเนี่ยมาวัดความสูงได้ด้วย
อ
นะครับ นอกืจากจะวัดไปในทางแนวนอนนะครับ
ม
เรายังวัดในแนวตั้งได้ด้วย
ค่ะอันนี้ไม่ได้เล่นมุกเป็นความจริง
นะ นะครับ เราก็วัดระยะของเรานะครับ อย่างเช่นความสูงของพี่นิตา
ค่ะ
อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ออกมาแล้วแต่หน่วยที่เราจะเรียกกันว่าเป็นหน่วยเท่าไหร่นะครับ แต่พี่นิตาสังเกตไหมว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยเวลาที่เราวัดความสูงของเราเนี่ยเราจะใช้หน่วยเป็นอะไร
เซนติเมตร
ใช่ ทั้งที่ถามว่าความสูงเราเนี่ยแน่นอนครับคนโดยทั่วไปเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นเด็กเนี่ยก็น่าจะประมาณ 120-130 เซนติเมตร
ค่ะ
ถ้าเป็นผู้ใหญ่หน่อยก็ประมาณ 160 170 เซนติเมตรนะครับทำไมเขาไม่เรียกเป็นเมตรล่ะทำไมเขาเรียกเป็นเซนติเมตร
ไม่แน่ใจแต่ถ้าเกิดสูง 1.6 เมตรอย่างนี้เหรอคะครู
ใช่ไหม
มันก็ไม่ค่อยคุ้น
มันก็จะไม่ค่อยใช่ครับมันจะไม่ค่อยชัดเจนนะครับเพราะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยถ้าน้องมีบัตรประชาชนนะครับน้องลองดูในบัตรประชาชนได้นะครับระยะที่เขาวัดความสูงของเราเนี่ยที่เราไปถ่ายรูปหน้าบัตรเนี่ยก็จะเป็นความสูงที่เป็นเซนติเมตรนั่นเอง
ค่ะ
นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการวัดแบบเมตริกวันนี้ก็เลยจะมาพูดถึงเรื่องของการแปลงหน่วยของการวัดในรูปแบบของเมตริกแล้วก็เน้นเอาที่เราใช้กันโดยปกตินะครับเพราะว่าวันนั้นที่เราพูดกันไปเนี่ยมันมีคำศัพท์ที่เรารู้สึกว่าไม่คุ้นหูเลยนะครับด้วยเหตุผลครับว่าเขาจะเพิ่มทุกๆ10นะหมายความว่าระยะนะครับ10ระยะนะครับก็จะรวมเป็นหน่วยใหม่ขึ้นมาอีกหน่วยหนึ่งนะครับหน่วยใหม่เนี่ย10ระยะก็จะกลายเป็นหน่วยใหม่อีกหน่วยหนึ่งเพราะนั้นมันก็เลยเป็นหน่วยย่อยที่ค่อนข้างเยอะแต่ว่าสิ่งที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยเราก็จะมีอยู่แค่ไม่กี่อย่างนะครับ
อืม อืม ค่ะ
มาพูดถึงตัวแรกก่อนเลยครับก็คือเรื่องของระยะนะครับการวัดระยะนะครับเพราะนั้นตัวหน่วยที่เรารู้จักกันอย่างแรกเลยก็คือตัวที่เรียกว่ามิลลิเมตร
อืม
น้องๆครับลองดูไม้บรรทัดตัวเองได้เลยมันจะมีขีดเล็กๆอยู่นะครับขีดนั้นแหละที่เรียกว่าเป็นมิลลิเมตร
ใครเขาจะพกไม้บรรทัดคะครู
<laughs> น้องๆไงน้องๆเขาพกไม้บรรทัดอยู่แล้วเอ๊ะหรือว่าน้องๆเขาไม่ได้ใช้ไม้บรรทัดกันแล้วเนี่ย
อ๋อ อืม <chuckles> ไม่แน่ใจอาจจะต้องแบบว่าอยู่ในเครื่องมือกล่องอะไรแบบนี้นะคะตอนที่นิตาอ่านสมุดบันทึกความดีของน้องๆค่ะน้องๆบอกว่าอยู่บ้านต้องท่องสูตรคูณด้วยนะครู
จริงครับจริงๆแล้วเนี่ยสูตรคูณเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ได้ใช้ประโยชน์นะครับเดี๋ยวช่วงหลังๆเนี่ยครูโป้อาจจะหาอะไรที่ยากขึ้นของเรื่องการคูณแล้วจะทำให้น้องเห็นเลยว่าเวลาที่เราท่องสูตรคูณได้เนี่ยมันจะทำให้เราพัฒนาในเรื่องของคณิตศาสตร์มากน้อยแค่ไหน
นี่ และที่แอบภาคภูมิใจแทนคุณครูด้วยก็คือ
เจ้าจ๋อ
เด็ก ไม่ใช่ค่ะน้องๆออมเงินหยอดกระปุกครู
<laughs>
น่ารักมากอย่างบ้านของน้องชมพูกับน้องพรรษานะคะจะอยู่ใกล้วัดค่ะครูจำได้ไหมเวลาที่แบบว่ามีงานบวชงานบุญเขาจะมีการโปรยทาน เด็กๆอย่างพวกเราจะมีความสนุกสนานมากๆอย่าว่าแต่เด็กๆเลยค่ะผู้ใหญ่ก็เหมือนกันอะไรที่มันแบบว่ามาเป็นอะไรที่มันจะแบบว่าอะไรอะรับเหรียญได้เยอะๆอะรับแบงค์ได้เยอะๆบางทีก็แบบเอาร่มบ้างร่มเลยนะ <laughs> บางทีก็กระโปรงของตัวเองบ้างอะไรเงี้ยเสื้อบ้างไปรับอะไรเงี้ยค่ะน้องๆก็ไป รับโปรยทานแล้วเอาเงินมาหยอดกระปุกน่ารักมากเลย
อืม อืม ครับอันนี้ก็เรียกว่าเป็นการออมเงินนะครับอย่างที่บอกครับว่าครูโปโป้เนี่ยก็จะพยายามตั้งตัวเราเองไว้ครับว่าจะต้องออมเงินทุกวันทุกวันทุกวันนะครับไม่มีขาดแล้วก็จะใช้จำนวนที่เท่ากันเพื่อคาดหวังครับว่าเราจะมีเงินในอนาคตเอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินนะครับผมโอเคเรามาพูดถึงหน่วยวัดระยะของเราต่อนะครับเมื่อกี้มิลลิเมตรนะครับคราวนี้ในไม้บรรทัดนะครับก็จะมีตัวเลขตัวหนึ่งที่เรียกว่าเซนติเมตร
ค่ะ อืม
นะครับเพราะนั้น1ไม้บรรทัดเนี่ยโดยส่วนใหญ่ถ้าเป็นไม้บรรทัดยาวนะครับก็จะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมด30เซนติเมตรนะครับแต่ว่าเราก็จะมีตัวเลขครับ1 2 3 4 5กำกับไปเรื่อยๆนะครับตัวถัดไปครับที่เรามักจะใช้นะครับต่อจากเซนติเมตรเนี่ยเราจะกระโดดข้ามไปที่1เมตรเลยนะครับ1เมตรมีกี่เซนติเมตรครับพี่นิตา
ค่ะ 100เซนติเมตรค่ะ
100เซนติเมตรความหมายก็คือไม้บรรทัดยาวๆของเราเนี่ย3ไม้บรรทัดกับอีกหน่อยนึง
ค่ะ
<laughs> ใช้คำว่า3ไม้บรรทัดกับอีกหน่อยนึงนะครับอันนี้ก็จะเรียกว่าเป็น1เมตรนะครับแล้วก็อีกหน่วยหนึ่งที่เรามักจะใช้นะครับก็คือเป็นหน่วยที่เรียกว่า1กิโลเมตร
อืม
คราวนี้1กิโลเมตรเนี่ยพี่นิตาครับคิดว่ามันเท่ากับกี่เมตร
1กิโลเมตร100เมตรค่ะ
<laughs> ไม่ใช่
เอ้ยลืมเหรอ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
1กิโลเมตร1กิโลเมตรเท่ากับ10เมตร ลืมมาครู
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เดี๋ยวนะ 1กิโลเมตรเท่ากับ
พี่นิตาขับรถไป1กิโลเมตรเนี่ยเท่ากับกี่เมตร
หนึ่ง1,000เมตรเหรอคะ
ใช่ <laughs> ต้องไปบอกว่าพี่นิตาขับรถนะพี่นิตาถึงจะนึกออก
อืม
<laughs> นะครับเท่ากับ 1,000 เมตรนะครับเท่ากับไม้บรรทัดกี่ไม้เนี่ย
ค่ะ โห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 
<laughs> เยอะมากเลย
คูณสามหน่อยๆไปใช่ไหมคะ
<laughs>
3,000กว่าค่ะ <laughs>
นะครับผมโอเคอันนี้ก็เป็นระยะวัดเมตริกที่เรามักจะใช้นะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับว่าในการวัดแต่ละอย่างเนี่ยเขาก็จะมีหน่วยเฉพาะที่เขาใช้นะครับอย่างเช่นความสูงของเราเนี่ยนะครับเราจะไม่วัดเป็นมิลลิเมตรเราจะไม่วัดเป็นเมตรเราจะไม่วัดเป็นกิโลเมตรแต่เราจะวัดเป็นเซนติเมตร
อืม
นะครับ
ค่ะ
พี่นิตาลองยกตัวอย่างไหมครับว่ามีอะไรที่พี่นิตานึกถึงบ้างเกี่ยวกับการวัดระยะ
วัดระยะทางเหรอคะอืม
อ่า
ก็คือเราวัดระยะทาง
อืม
ที่เจอทุกวันว่าขับรถไปกี่กิโลเมตร
โอเคได้ครับผม
แล้วก็ที่วัดอีกก็จะมีเรื่องของตึกต่าง
ความสูงของตึกนะครับความสูงแปลกใจไหมว่าความสูงของคนเนี่ยเราใช้เป็นเซนติเมตร
ๆค่ะ ค่ะ
แต่กลายเป็นพอเป็นความสูงของตึกเนี่ยเขาใช้เป็นเมตรกัน
อ๋อพี่นิตาเรียกเป็นชั้นค่ะ
<laughs>
ตึกนี้มีกี่ชั้น
เหมือนขนมชั้นไหมเนี่ย
<laughs> ไม่เหมือนค่ะ แต่ไม่ได้วัดเป็นจำนวนเมตร เพียงแต่ดูว่า อ๋อ ตึกนี้มี 84 ชั้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับหน่วยในการวัดแต่ละอย่างเนี่ยมันก็จะใช้ตามความเหมาะสมด้วยความที่ว่าความสูงของตัวตึกเนี่ยนะครับหรือว่าแต่ละชั้นที่พี่นิตาพูดเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะวัดกันเป็นเมตรเป็นหลักนะครับเพราะนั้นตัวตึกเนี่ยเขาก็จะวัดความสูงเป็นเมตรครับถึงแม้มันจะเกิน
อืม
1,000 เมตรเขาก็จะไม่บอกว่าตึกนี้สูง1กิโลเมตรเขาจะไม่พูดเขาก็จะพูดว่าตึกนี้สูง
ค่ะ
1,000 เมตร
อืม
เพราะฉะนั้นหน่วยในการวัดในแต่ละอย่างเนี่ยนะครับมันเป็นหน่วยเฉพาะที่เขามักจะใช้กัน
ค่ะ
นะครับก็ไม่ได้หมายความว่าเรานึกอยากจะเอาหน่วยไหนไปใช้ก็ได้นะครับผมโอเควันนี้ก็เอาเรื่องของมาตราวัดระยะเมตริกที่เรามักจะพบเจอนะครับในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมาพูดให้น้องๆได้รับฟังกันนะครับหวังว่าน้องๆเนี่ยลองจินตนาการดูว่านอกจากที่ครูโป้กับพี่นิตาพูดไปแล้วเนี่ยยังมีการวัดระยะทางเนี่ยแบบไหนอีก
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นระยะทางหรือความสูงก็ถือว่าเป็นการวัดระยะเช่นเดียวกัน
อืม วัดเอววัดอกเวลาตัดชุดค่ะ
<laughs> นะครับวัดเอววัดอกจริงๆเขาจะใช้เป็นนิ้วซึ่งเราไม่ได้พูดถึงตัวนิ้ว
แต่ก็เซนก็มีนะคะ
ถ้าพูดถึงเป็น
บางคนก็เป็นเซน
รอบอกก็เป็นเซนก็มีเหมือนกันแต่ว่าโดยส่วนใหญ่เขาจะใช้รอบอกที่เป็นนิ้ว
อืม
นะครับน้องๆอาจจะงงว่านิ้วคืออะไรจริงๆนิ้วเนี่ยมันมีนิ้วไทยนิ้วสากลด้วยนะ
ค่ะ
ความยาวของนิ้วไทยกับความยาวของนิ้วสากลเนี่ยไม่เท่ากันนะครับ
ไม่เกี่ยวกับนิ้วมือ
ไม่เกี่ยว
โอเค
<laughs> นะครับเพราะนั้นมันก็เลยค่อนข้างซับซ้อนครับกับหน่วยวัดที่ไม่ได้เป็นสากลสักเท่าไหร่นะครับเพราะนั้นเราก็เน้นหน่วยวัดที่เป็นสากลเป็นหลักแล้วก็หน่วยวัดไหนที่เป็นเฉพาะก็เดี๋ยวค่อยไปศึกษาเพิ่มเติมเอานะครับผม
อืม ได้ค่ะ ถือว่าวันนี้ครูก็มาปูพื้นฐานให้เรื่องของมาตรวัดนะคะ จะได้เข้าใจได้ง่ายๆขึ้น เดี๋ยวจะไปเชยพินิตาสูง1เมตร ดูเป็นเก้าอี้เป็นโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตลกดี <laughs> นะคะ อาจจะต้องเป็นพินิตาสูง 160 เซนอะไรอย่างงี้
ใช่ครับผม
อาจจะดีกว่านะคะ แต่จริงๆพินิตาสูง
โอเค
168 นะ
<laughs>
<laughs> รีบบอกก่อนเลย น้องๆบอกว่าเดี๋ยวน้องๆก็แซงค่ะ แต่มีตัวหนึ่งไม่มีทางแซงพี่นิตาแน่ๆถูก
เจ้าจ๋อ
ยังไงเจ้าจ๋อก็ไม่สูงทันพี่นิตาแน่ๆ
เจ้าจ๋อสูงทันนะ
ไม่นะ
เกินด้วยปีนขึ้นไปข้างบนนู่นแล้วสูง
ไม่ค่ะ หมายถึงตัว ไม่เกี่ยวกับปีน ยังไงพันจ๋อจ๋อก็ไม่สูงอยู่แล้วค่ะครู เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะ ได้ฟังหลากหลายเรื่องราวที่เป็นความรู้กันเช่นเคย ขอบคุณครูก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้ครั้งหน้ามาเรียนรู้กันใหม่ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คณิตคิดสิจ๊ะ
กับครูโปโป้